สวัสดีครับ จะมาแนะนำนะครับการตั้งค่าหน้าจอนะครับของตัว สอง มิตินะครับ หรือว่าจอ เอ็ม ไอ ดี ของรถนะครับ ตั้งแต่เกรด S ถึง แอล ดี เอ นะครับ อ่าอันนี้ตั้งหมื่นโลก่อนเนอะสมมุติเราเพิ่งปิดประตูเสร็จนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดใหม่นะครับ แล้วก็ปิด อ่า ทีนี้ โอ ดี โอ ขึ้นเห็นไหมฮะ ตรงนี้กดทีเดียวนะครับ ทีนี้จะมีรูป off ขึ้นนะครับ กดค้างให้มัน on นะครับ อ่า รูปเฟืองขึ้นเสร็จกดทีจะเป็น อันนี้คือตั้งหมื่นโลนะครับ กดค้าง อ่า เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็กลับมาที่ โอ ดี โอ เหมือนเดิม อันนี้คือตั้งหมื่นโลนะครับ ไม่ต้องบิดกุญแจหรืออะไรนะครับ แค่ อ่า เปิดประตูแล้วปิดนะครับ อ่า ต่อมาผมจะเสียบกุญแจตั้งค่าอื่นๆนะครับ อืม อ่า บิดกุญแจนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ อ่า ก็กดเลือกได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีนะฮะ อ่า พวกวันที่นะครับ อ่า วันที่นะฮะ เวลานะครับ โอ ดี โอ ไมล์รวมนะครับ trip A นะครับ ค่าเฉลี่ย trip A trip B ค่าเฉลี่ย trip B นะฮะ กดค้างเพื่อรีเซ็ตนะฮะ อ่า ทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ อ่า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็ อ่า ระยะน้ำมันในถัง อันนี้เกลี้ยงเลยครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะฮะ ไม่มีเลขขึ้นแล้วก็ไอ้ท่าขีดอันเนี้ยมันไม่กระพริบแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องพันเก้าเนี่ย อีกประมาณหกสิบโลนะครับ วิ่งได้อีก แต่เผื่อไว้ก่อนดีกว่าครับนะฮะ อ่า ต่อมานะครับ อ่า ตั้งค่านะฮะ เรามาหน้า โอ ดี โอ นะครับ อ่า จากนั้นกดค้างนะครับ อ่า จะมีรูปเฟืองตรงนี้ขึ้น เห็นไหมฮะ ทีแรกไอ้ตรงนี้กระพริบก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า เราตั้งเป็นกิโลเมตรต่อลิตรก็ได้นะครับ กดทีก็เป็น เป็น trip A ก็ได้นะครับ อ่า trip A กิโลเมตรต่อลิตรของ trip A นะครับ อ่า trip B นะครับ ที่เรารีเซ็ตไปแล้วนะครับ อ่า กดทีก็จะเป็นว่างนะครับ กดทีก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ อ่า กดค้าง อ่า แค่นี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าจอนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ